ปอ สิงห์ดิฟทีมครับเจอกับ Ryuma แต่ว่า Ryuma รถไม่พร้อมที่จะทำการแข่งขันครับต้องยอมแพ้บายไปครับ
โอ้ย น่าเสียดายครับ
ก็จะเป็นการ free run ของปอครับเชิญครับปอสิงห์ดิฟทีมครับ
เพราะฉะนั้นปอจะเข้าไปรอใน top 8 โดยอัตโนมัติครับ ปอครับในรอบ free run ครับว่าเร็วมา รถปีปัญหาครับโหปอพยายามที่จะลองโยน แบบเปิด angle ครับ ถือว่าเป็นการซ้อมไปในตัว
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับปอสิงห์ดิฟทีมครับขึ้นไปอยู่ในรอบ 8 คันสุดท้าย
ครับผม
รอว่าในระหว่างคู่ One More Time ก็คือคันตะกับเสกใครจะขึ้นมาในรอบ top 8 ครับ